เรามายืนรอพี่ๆน้องๆ เดินรอ จะมาดูว่าวันนี้โทรศัพท์มันจะน็อกอีกหรือเปล่า แต่ ไอทดลองโดยการ เสียบ ไอตัวแบตเตอรี่สำรองไปด้วย เนาะ สวัสดี วันตรุษจีนวันนี้เป็นวันไหว้ใช่ไหมคะ วันนี้วันที่4สวัสดีทั้ง3ท่านที่เข้ามาค่ะ วันนี้วันที่4กุมภาพันธ์เขาบอกเป็นวันไหว้ ไอว่าไอจะต้องมองไม่เห็น การแชทอีกแน่ๆเลยครั้งนี้ ไอไม่แน่ใจว่าทำไมนะ ต้องขออภัยจริงๆคือ มันอาจจะเป็นที่ ระบบของ YouTube หรือจะเป็นที่ความเย็นไอก็ไม่แน่ใจแต่ว่า <laughs> ตอนนี้ไอใช้ เขาเรียกอะไรนะ power bank อยู่ เพื่อที่จะดูว่าถ้าไอเสียบ power bank เข้าไปอ่ะ มันจะอยู่ได้นานหรือเปล่า <laughs> เนี่ยไอก็มองไม่เห็นคอมเมนต์ของพี่ๆน้องๆ ไอต้องขออภัยนะคะคือมัน ในการตั้งค่ามันก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะ เหมือนอย่างวันที่ไอไปซื้อของที่โกเทนเบิร์กเนาะ ครั้งแรกที่ไอส่งมันอ่านข้อความไม่ได้ พอครั้งที่2ไอส่งอีก ได้แค่3นาทีคือไอมองเห็นข้อความแต่ว่า เครื่องไอน็อก <laughs> นั่นแหละพี่น้องอันนี้คือ <laughs> ไอกำลังจะเดินไปทำงานไอไม่รู้ว่าใครพูดอะไรบ้างนะคือมันไม่โชว์ <laughs> มันก็ แปลกดี แปลกดีค่ะมันไม่โชว์ค่ะ วันนี้อากาศเย็นนะเมื่อเช้า-4 <laughs> สวัสดีทั้ง6ท่าน7ท่าน ตอนนี้ไอมองไม่เห็นข้อความนะคะคือไอไม่รู้ว่าทำไมเอาง่ายๆ <laughs> ไม่สนุกเลยเนาะไม่ได้อ่าน เลยเหมือนไอ อัดคลิปเฉยๆแล้วทุกคนก็มาดูอะไรเงี้ย ไอเดินได้ถึงครึ่งทางแล้วไอถึงส่งไลฟ์ เมื่อเช้า-4 <laughs> เมื่อเช้า-4องศาแล้วก็ ไอดูพยากรณ์อากาศพรุ่งนี้ฝนจะมาว่างั้นโอ้พี่น้อง ถ้าฝนมา ตอนที่หิมะมันเต็มพื้นอย่างเงี้ย มันจะเละตุ้มเป๊ะไปหมดเลยจ้ะ มันก็จะสกปรกมากๆ <sighs> ไอเพิ่งสระผมเสร็จนะก็เลยไม่ได้มัดผมตัวเอง เพราะว่า เป่าผมยังไม่แห้งแล้วแบบเลยไม่อยากจะรวบผม นี่ไอก็เดินถึงอุโมงค์ละ <laughs> เดี๋ยวให้ดูอุโมงค์เนาะ ถึงอุโมงค์ละ <chuckles> ไอขอโทษนะไม่รู้ว่าใครเข้ามาบ้าง <chuckles> พาดูภาพที่เขาเพ้นท์เนาะ นี่ แล้วก็ นี่คนนี้ขวัญใจของใครสักคนหนึ่ง นี่ขวัญใจของใครสักคนหนึ่ง <laughs> สวยสวยสวย <giggles> อันนี้พี่มอสตอนเด็กๆ พี่มอสปฏิภาณตอนเด็กๆ <laughs> ไอจินตนาการของไอไปเอง <laughs> ทุกคน ไอไม่สามารถมองเห็นข้อความนะคะ ขอโทษ ข้อความไม่ขึ้นค่ะ <laughs> เป็นชะนี้ โดยที่ไอเข้าไปดูการตั้งค่าทุกสิ่งทุกอย่างในการไลฟ์แล้วก็ การตั้งค่าก็ ไม่ได้ตั้งให้ซ่อนข้อความอะไรนะ มันก็แบบว่าให้โชว์ข้อความปกตินี่แหละ <laughs> เออ อันนี้ หิมะที่เขากวาดเข้าข้างทางเนาะ มันก็จะยังมีความหนา ส่วนตรงที่เราเดินก็ เดินสะดวกสบายจ้ะ เพราะว่า คนเหยียบย่ำไปมันก็ละลายไป แล้วก็เมื่อวาน ช่วงบ่ายๆมันก็ขึ้นมาเป็นบวก1องศาเงี้ยจ้ะ ถ้าบวก1มันไม่เป็นน้ำแข็งอะเนาะ มันก็จะเริ่มละลายอะไรอย่างเงี้ย อือฮึ ก็จะเดินลอดอุโมงค์ตรงนั้นไปอีกอุโมงค์หนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเอาเบือนหนีจากคนก่อน <chuckles> ไออยากจะรู้จังเลยว่ามีใครอยู่กับไอบ้างเนี่ย <laughs> อุโมงค์นี้ไม่สวย อุโมงค์นี้เป็นอุโมงค์เก่าสกปรก เขายังไม่ปรับปรุงในการเพ้นสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนคืนก็มีหลอดไฟนะ ไม่มืดนะคะ ที่นี่ไม่มืด แล้วก็ไอก็จะเลี้ยวซ้ายไปทางนี้ค่ะ เลี้ยวซ้าย ไป ทางนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ คุปนะคะ แล้วก็ ข้างหน้านู้นก็จะเป็นที่ทำงานค่ะ เป็นอีเกียนะคะ ห้าง สรรพสินค้า หลายคนตามไอมานานก็จะรู้เนาะไอทำงานที่นี่เนาะ หลายคนก็ยังไม่ทราบก็ นั่นแหละค่ะ ไอทำงานที่ อีเกีย <laughs> ภาษาอังกฤษเรียก ไอเคีย ไอเคีย ภาษา Swedish เรียก อีเคีย อีเคีย ประมาณนี้ค่ะ <laughs> แล้วคนไทยออกเสียง อะว่ายังไงไอจะออกเสียงตาม ไอออกเสียงกึ่งๆภาษาไทยกับ Swedish นะคะ ก็คือ อีเกีย ไอก็เรียกอีเกีย แต่ถ้าจะ ออกเสียงให้มันถูกต้องจริงๆ มันก็จะเป็น อีเคีย อีเคีย มันจะต้องออกเป็นอะอะยะยะตรงท้ายๆจ้ะ <laughs> ตรงนี้มันก็จะเป็นไซต์งานนะคะ ไซต์งานทำถนนด้วย แล้วก็ยาวไปนู่นก็จะเป็น ยาวไปตรงนู้นค่ะ ที่เขากำลังมีรถแมคโครทางนู้นไกลๆ ตรงนั้นจะเป็น เขากำลังทำการก่อสร้าง อีเกีย ห้างสรรพสินค้าคือตึกใหม่อะค่ะ เราจะย้ายไปอยู่ตึกใหม่ แต่ว่า ไอขอเดินไปทางนี้ดีกว่า แต่ plan การสร้าง จะเสร็จสมบูรณ์นะคะ ปี 2020 ประมาณช่วงใบไม้ผลิ นะคะ ช่วงใบไม้ผลิ ก็เขามีเวลาอีกปีกว่าๆเนาะ ที่จะทำนะคะ <coughs> ตรงนี้จะเป็นคลอง ตรงนี้จะเป็นคลองนะคะ ก็มีน้ำไหลอยู่ ก็แสดงว่าตอนนี้ไม่ติดลบแล้ว เพราะถ้าติดลบเยอะๆน้ำมันจะแข็งไง เพราะเมื่อเช้าตื่นมา-4แต่กรณีของน้ำที่มันยังไหลได้ ถึงแม้ว่าอุณหภูมิจะติดลบต่ำๆน้ำก็ยังสามารถไหลไปได้ เพราะว่าการที่น้ำเนี่ยมันจะแข็งตัวเป็นน้ำแข็งได้ มันจะต้องมี อุณหภูมิติดลบที่แบบลบเยอะๆติดต่อกันเป็นหลายๆวันเลยค่ะ 3-4 วันเงี้ย ถ้ามันลบเยอะๆสักประมาณ-9 -10 น้ำมันก็จะกลายเป็นน้ำแข็งค่ะ ไอ้ก็เดินกลางถนนทันที <laughs> พ่อใหญ่นี่เราคือสิหมั่นไส้ไอ้เนาะ เจ้าคือย่างกลางถนนแท้ว่าซั่นแล้ว <laughs> ยักษ์เถี่ย บูติกนี้เขาจะขายพวก เสื้อผ้าหรืออุปกรณ์การ adventure การเดินป่า แต่เคยเข้าไปดูแล้วราคาแพงมาก <laughs> ราคาแพงมาก 10 ท่านที่เข้ามาอยู่กับไอ ไอจะขอบอกว่าไอมองไม่เห็นข้อความ 11 ท่านนะคะ ไอมองไม่เห็นข้อความนะคะตอนนี้ <laughs> สวัสดีวันตรุษจีนนะคะ ทุกๆท่าน <laughs> มั่งมีสีสุขโชคลาภเงินทองร่ำรวย เจริญรุ่งเรือง เฮงเฮงเฮงค่ะ <laughs> ทุกๆคน ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ ใครที่ ยังต้องสู้ เราก็ต้องสู้ต่อไปอย่าท้อนะคะ อย่าท้อ ไอบอกว่าอย่าท้อมันก็มีบ้างใช่ไหมท้อบ้างใช่ไหมมีหลายคนค้านบอกมันก็มีบ้างแหละท้อ บางครั้งท้อว่าเราอาจจะเหนื่อย เหนื่อยเราก็พักนะคะ ไอยังจำข้อความนั้นได้นะ เหนื่อยก็พัก หนักก็วาง วุ่นแล้วทำให้ว่าง แล้วเราจะไม่เป็นเช่นนี้ แล้วมันก็จะมีรูปของคนแบกโลกไว้ทั้งโลกอะค่ะ ไอจำได้ตั้งแต่ไอยังแบบ น่าจะประมาณสาวรุ่น สาวรุ่นแล้วไออ่านข้อความนั้นอะ บนเสื้อทีเชิ้ตของใครสักคนหนึ่งเนาะ แล้วไอจำข้อความนั้นได้จน กระทั่งตอนนี้ไอจะ45แล้วคือ ไอมีความรู้สึกว่า ไอเริ่มมองเห็นสัจธรรมชีวิตตั้งแต่ไอยังเป็นสาวรุ่นๆนะคะ คือไอเริ่มเหมือนว่า เหมือนเริ่มแบบเวลาเราอ่านอะไรที่เป็นแบบนั้นเราจะรู้สึกว่าอ๋อ มันจริงมันใช่นะมันอย่างงู้นอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นเพราะว่าเราเป็นเด็กที่ เติบโตมาในครอบครัวที่ มันค่อนข้างลำบากอะค่ะ เราต้องทำงานแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไอทำงานแต่เด็กนะ ถ้ามีโอกาสก็อยาก ให้ไปสัมภาษณ์แม่เนาะ ว่าไออะทรหดอดทนแค่ไหนตั้งแต่เด็ก เออ นั่นแหละ ก็คือสู้ชีวิตไป กับพ่อกับแม่เรานี่แหละ เขาก็ไม่เคยทิ้งนะไม่เคยทิ้งกันนะคะ ชีวิตของพ่อกับแม่เขาก็ไม่เคยทอดทิ้งกันมันอาจจะมีบางช่วงเวลาที่เขามีปัญหากัน บ้าง แล้วมันกระทบถึงลูกไหมกระทบค่ะเพราะเรามองเห็นปัญหาเนาะ แต่เราอะ เป็นเด็กที่ เราคิดเรามุ่งมั่นว่า วันหนึ่งอะเราจะมีครอบครัวที่อบอุ่น แล้วเราก็อยากให้พ่อแม่รักกันอยากให้ทุกคนรักกัน แล้วเราก็อยากให้ครอบครัวเราอะ มีความสุขแล้วก็แบบ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นน่ะ นั่นแหละ ไอเป็นเด็กที่เติบโตมากับความคิดแบบนี้จริงๆเพราะฉะนั้นน่ะ ไอก็เลยสามารถพูดได้ว่า ไอยืนด้วยขาของตัวเองแล้วไอก็มั่นใจว่า ไอเป็นคนที่มีความคิดที่ อยากจะเป็นคนดีอะค่ะ ไอใช้คำว่าอยากจะเพราะว่า บางครั้งอะมันมีการพลาดพลั้งอะ โดยที่เรา ไม่ได้มันอาจจะเป็นความคิดชั่ววูบของเราณโมเมนต์นั้นๆที่เราจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่าง ซึ่งผลออกมาอาจจะไม่ดี หรืออาจจะดี อาจจะไม่ดีในสายตาคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า ในที่สุดแล้วอะ เราก็จะดึงตัวเองกลับ มาอยู่เส้นทางสายกลางแล้วก็ นั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นพอไอมาอยู่ Sweden ไอก็ คือไม่รู้ว่าจะ คือเป็นคนอยู่เฉยๆไม่เป็นคือเรารู้ว่าเราชีวิตเราสู้มาตั้งแต่เด็กแล้ว เรามุมานะ เป็นเด็กน้อยที่ชอบเรียนหนังสือ อยากช่วยงานพ่อแม่ อยากทำทุกอย่างให้มันดี นะคะนั่นแหละ พอมาอยู่ Sweden เราก็พยายาม ที่จะประคับประคองตัวเองแล้วก็ อยากมีงานทำอยากมีอะไรที่มั่นคงแบบที่เราเคยมีในเมืองไทย อะไรแบบเนี้ย นะคะ ก็คือไอเอง <laughs> วันนี้ไอพูดเรื่องอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ไอพูดเรื่องของความ ตอนแรกไอเริ่มต้นด้วยความท้อแท้ใช่ไหมที่ไอบอกว่าท้อได้ <laughs> อย่าท้อนะมันท้อได้ค่ะท้อได้แต่ว่า ท้อแล้วพอเราแบบ เราพักแล้วหายเหนื่อยแล้วเราก็ยืนขึ้นใหม่ สู้ใหม่จ้ะ ทุกคน เนาะ เนี่ยไอเดินมาถึง ใกล้จะถึงที่ทำงานแล้ว <laughs> แก้มใหม่ก็แดงขึ้นไปทุกที โบกมือให้ผู้บ่าวขับรถจักหน่อยนึง เขาเบิง ไอให้ดู นู่น ถึงรั้วละ ถึงรั้วที่ทำงานตรงนู้นละเดี๋ยวไอขออนุญาตลาทุกคนไปก่อนนะ ไอไม่ได้มองเห็นข้อความต้องขออภัยนะคะ เดี๋ยวทำงานเสร็จรู้แล้ววันนี้เลิก สองทุ่มครึ่ง วันนี้เลิกงาน สองทุ่มครึ่ง นะคะ วันนี้ ทำแคชเชียร์ ใครอยู่แถวแถวโกเทนเบิร์ก ใครอยู่แถวเมินดอน <laughs> มาเยี่ยมไอแหน่เด้อ <laughs> ไอไปเลยเด้อจ้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเด้อค่ะเด้อมีความสุขหลายๆ <laughs> คิดฮอดสุปู่สุคนเด้อจ้าเด้อ ไป